สวัสดีครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามารีวิวเจ้าอุปกรณ์เสริมสำหรับเจ็ตสกีนะครับนั่นก็คือแร็คน้ำมันสำรองนะครับสำหรับเจ็ตสกีนะครับเวลาที่เราไปท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะต้องเตรียมถังน้ำมันสำรองแบบนี้ไปนะครับ อันนี้ขนาดอยู่ที่ 20 ลิตรนะครับแต่เขาก็จะใช้ rack ซึ่งอันนี้เป็นแบรนด์ของ Shark Rack นะครับซึ่งข้อดีของแบรนด์ Shark Rack เนี่ยคือเขาน้ำหนักเบานะครับอย่างเจ้าตัว 3 ถังเนี่ยน้ำหนักเพียง 5.2 กิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมี ตัวล็อกลิงก์แบบนี้นะครับ4จุดมีขายึดนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่า เวลาเขาติดตั้งนะครับติดตั้งแบบไหนนะครับดึงตัวลิงก์ของท้ายเจ็ตสกีแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เอาวางไปลักษณะประมาณนี้นะครับ เปิดตัวล็อกก่อนนี่นะครับ เปิดตัวล็อกแบบนี้นะครับ4จุด แล้วก็เอาวางไปเลยนะครับให้ลงล็อกแบบนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ วางให้ลงล็อกแบบนี้เลยนะครับ แล้วกดล็อกนะครับ นี่กดล็อกจะลงล็อกไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็น3ช่องก็จะวางขวางลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่เราจะวางขวางลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันนะครับใส่เข้าไปนะครับ มี1ถัง ใส่เข้าไปลักษณะประมาณนี้ได้นะครับ โอเคลักษณะประมาณนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นแบบ3ถังนะครับมีความแข็งแรงนะครับนี่ผมโยกนะ คือมันแข็งแรงมากมันมี4ขาตรงนี้ครับเขาจะรองกับฝาตรงนี้พอดีนะครับเวลาออกก็ง่ายนะครับ ผมวางก่อน นะแค่ปลดออก นะครับ แค่นี้ปลดออกได้เลยแล้วก็ยก นี่น้ำหนักเบานะครับตัวนี้น้ำหนักเบาผมถือมือเดียวแบบนี้ได้เลยนะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ Shark Rack โลโก้แบรนด์นะครับจะเป็นรูปฉลามเขียนแบบนี้นะครับ Shark Rack นะครับแล้วก็จะมีแบบ2ช่อง ผมพามาดูแบบ2ช่อง2ช่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้มีตัวล็อกเหมือนกันนะครับ4ตัวล็อกเหมือนกันลักษณะประมาณนี้นะครับ มีขาเหมือนกัน ลักษณะของ ตัว2ตัวล็อกนะครับเขาจะวางไปลักษณะประมาณนี้เหมือนกันแล้วก็ล็อกหน้าล็อกหลังประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถังน้ำมันวางนะครับเขาจะเป็นลักษณะวางประมาณนี้ นะครับ อันนี้เป็นตัวแบบ2ถังนะครับก็เป็นแนวยาวแบบนี้ นะครับ นี่ตัวล็อกนะครับเขาสามารถกดล็อกไปได้อันนี้ผมไม่ได้กดนะผมวางให้ดูก่อนนะครับก็กดล็อกง่ายนะครับประมาณนี้ นะครับ ก็2ถังนี่ก็40 ลิตรแล้วนะครับ ยกออกก็ง่ายนะครับถังโล่งนะครับ แล้วก็เอาออกมาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบ 2 ช่องมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้ก็จริงๆในต่างประเทศเขาใช้กันเยอะนะครับก็เป็นแบบที่ผมเลือก แบบของต่างประเทศมานะครับส่วนใหญ่อเมริกาเขาจะใช้แค่ตัวล็อกเนี่ยแค่2ตัวนะครับแล้วก็ใช้ตัวปรับนะครับตัวนี้ เขาจะวางไปลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่วางลักษณะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ล็อกก่อนนะครับแล้วก็มาปรับขานะครับ ปรับขาลงประมาณนี้ ปรับขาลงนะครับ เนี่ยผมหมุนขา ต้องหมุนอันนี้หมุนเยอะนิดนึง เพราะมันต้องให้เข้าพอดีกับตัว ล็อกตัวนี้นะครับ เนี่ยก็จะหมุนขาล็อกอย่างนี้นะครับ หมุนให้เข้ากันตัวนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ ก็จะเป็น2ตัวล็อกแบบนี้ นะครับตัวนี้มันก็จะยึดพอดีนะครับอันนี้เหมาะสำหรับรุ่น RXP Sport นะครับแล้วก็เป็นพวก เรือเจ็ตสกีที่มีแพลตฟอร์มแบบนี้นะครับ เพราะรุ่นปี 2021 ใน RXP เนี่ยเขาจะไม่มีรูข้างหน้าแบบนี้นะครับเขาจะโฟมมันจะปิดไปเลยนะครับผมก็ออกแบบมาให้ใช้ได้กับ RXP ปี 2021 ด้วยนะครับมีความแข็งแรงนะครับ เขาจะใส่เป็น2ถังแต่แบบนี้จะเป็น2ถังขวางนะ ลักษณะประมาณนี้แบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับนี่คือเป็นแบรนด์ของ Shark Rack นะครับ นี่ นะครับก็จะมีทั้งแบบรุ่น3ช่องนะครับมีแบบ2ช่องแล้วก็ สองช่องแบบว่าตัวล็อกลิงก์2ตัวนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเราก็จะมีสินค้าทั้ง ตัว rack นะครับแล้วก็มี ตัวถังน้ำมันขายนะครับถังน้ำมันในนี้เป็นนำเข้าจากแคนาดานะครับตัวนี้เป็นแบบ20 ลิตรนะครับตัวนี้มีความแข็งแรงแล้วก็หนานะครับเขาจะมีหลายสีนะแต่ผมจะเอาเข้ามาเฉพาะสีแดงเท่านั้นนะครับซึ่งสีแดงเนี่ยเขาจะใส่สำหรับน้ำมันเบนซินครับแล้วก็นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ เป็น rack นะครับสำหรับ ใส่ถังน้ำมันสำรองนะครับเป็นแบรนด์ของ Shark Rack สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อสินค้านะครับได้ที่เพจ Jew Adventure นะครับหรือว่าเทอร่า168นะครับขอบคุณครับ